สวัสดีทุกท่าน
ไปไปพี่บ่าว ขนเอาไว้ก่อน
ไหนไหนโชว์โชว์
ฮะ
โชว์หน่อย
ไปเราไปขนปะ
ไม่โชว์โชว์ผมสักรอบหน่อย
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์เมื่อกี้นี่
โอ้คุณอยากเห็นเหรอ
เออ
เดี๋ยวคุณดูนะ รับรอง
อ้าว พี่น้องในพื้นที่จะโชว์
โอ้
โอ้ยยังไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ โอ้โห อือหือ <laughs> เพื่ออะไร เพื่ออะไร สุดยอดมนุษย์จริงๆไงพวกที่นี่พี่น้องอ่ะตอนนี้นะทุกท่านสวัสดีครับเอกกี้ซียูนะครับเราจะ เอ่อพากันไป นะครับขนไม้ไปทำหลี่นะพี่น้องนะไปขนไม้ไว้ข้างล่างก่อนวันนี้ ฝนตกเลยพี่น้องนะครับนะ อ้าวยางรั่วแล้วบ่ เอาเลย <laughs> เมื่อกี้ยังโชว์ดิฟผมอยู่เลยโอ้ยางหัวแล้วว่าสั้นพี่น้องเอ้าบ้านนี้ นู่นกลับไปแล้ว โอ้เอา นู่นนะทุกท่าน
มันไม่น่าโชว์เจ้าเลย
สามล้อยางรั่ว
ก็ไม่น่าโชว์เจ้าเลย
รั่ว รั่วล้อไหน
รั่วล้อที่ปัดนั่นแหละ
เอาเอา
ล้อหลัง
เอา
ไปแล้ว
เอาเอาแล้วคนนี้รอ
มัน
ฮะ
เป็นพระเจ้านั่นนี่
จริงเหรอเออ
เจ้าบอกให้ค่อยโชว์ถ้าถ้าค่อยไม่โชว์ก็จบแล้ว
โอ้ เออจริงนะ
รั่วเลย
บ่
รู้ไปเหยียบอะไรเขาให้
เหยียบตะปุงตะปูแล้วเศษตะปูเยอะเศษแก้วฮะ
เนาะ
เรา
ดีเนาะ
ขนของกันขึ้นรอพี่บ่าวดีกว่า
อืมคือเนาะตอนนี้
แมน
ก็เลยรอไม่ไหวใน เอฟ ซี
เอาไม้ไปเก็บ
ให้พี่บ่าวเลื่อนเลื่อนรถมั้งยังไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่เอาไม้ไปเก็บไว้ดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำต่อ
เนาะ
หรือว่างค่อยทำต่อ
ไม้วางไว้ตรงโน้นก่อนบอก
อ่า
เอฟ ซี ก็ เอาไม้ ขึ้นรถก่อนทั้งนั้น แบกไม้ขึ้นรถท่านผู้ชม
ตรงตะปูเตรียมไหมนี่
ฝนมันตกเหยาะๆแยะๆเรื่อยๆนะ เอฟ ซี มันไม่หยุดสักที เดี๋ยวผมใส่เชือกก่อน
อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน ไปดูข้างในก่อนนะครับพี่น้อง อ่าเหลือ ที่เราตัดไว้ยังไม่ได้ขนออกมานะไปดูก่อนว่ามันมีจักทอนพี่น้อง นะฮะเมื่อกี้คนตัวใกล้ๆถนนเนี่ยเอาไว้ใส่รถแล้ว เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะครับ พอตอนตัดตอนแรกฝนตกฟาวแล่นพี่น้อง นะครับเลยไม่รู้ว่าเหลือกี่ท่อนโอ้อันนี้เหลืออันหนึ่ง อันหนึ่ง เดี๋ยวนะโอ้สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เยอะเยอะ เหลือเยอะเหลือเยอะ โอ้ยเหลือเป็นสิบเลย เหลือเป็นสิบเลย เหลือเป็นสิบลำเลยพี่น้อง ลำนี้เอาก่อนใกล้ๆ ปึ๊บ ทยอยแบกออกไปครับพี่น้อง นะ
นี่นะท่านผู้ชม
คนไปต่อพี่น้อง
เราก็มีแผนการที่จะทำปลาร้านะ เอฟ ซี
พี่บ่าวก็คนออกไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวผม ก็จะตามดาบไปติดๆอุ๊บ โอ้ ติดติดติด ติดง่ายไหม อุ๊บ อุ๊บอืม นี่ฮะทุกท่านขนไม้ ขึ้นเต็มคันรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ออกไปลุยนะครับออกไปลุยกันแล้วออกไป
โอ้เต็มคันรถ เอฟ ซี นะ
ไปเก็บไว้มอง
โอ้ครับผม เราจะลงห้วยเนาะมาลงที่จุดหมาย
ที่เราจะเอาลงห้วยเนาะอืม
พอไม่พอเดี๋ยวพี่น้อง
ปุ๊บคอขึ้นก่อน ไปเลย ยาวเลยลูกพี่
ห้วยห้วยขายตัวทำลี่เอ่อ ขนไม้
โอ้พี่บ่าวจะเลี้ยวตรงนี้เหรอ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย
ได้ได้ได้ลุง
เดี๋ยวได้เฉยเลย
สบาย โอ้เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่เฮ้ย
โอ้
เอาเลย
โอ้โหโอ้ไม้
ยิงกลางๆก่อนพี่น้อง
โอ้ไม้ดีเท่าได้เฮ้ย
เชียร์บอตกข้างหน้าบ่หัวหน้า ไปได้ไหม
น่าจะได้นะ
ระหว่างไประหว่างทางพี่บ่าวลงไปอันนี้งัวก่อนพี่น้องงัวพันหลักนะครับอยู่ทางโน้นนะครับงัวพันหลักติดหลัก พี่บ่าวเพิ่นซี นะฮะงัวมันเกี่ยวพี่น้อง อ่าโอเคพี่บ่าวจัดการแล้วพี่น้อง มุมสูง
ขึ้นผมหน่อย เราคือจะมาหลาย
อืม ตอนนี้ก็กำลังลงไปทางทุ่งนานะทุกท่านนะครับใช้เวลาระยะทางก็ เกือบเกือบกิโลอยู่นะเนี่ยเกือบกิโลอยู่นะ
เดี๋ยวเขาปิดทางเลยนะพี่บ่าว
ไปได้ป่ะนี่ โอ้ จัดหนักจัดเต็มสไตล์พี่บ่าวไทโซ่ ลุยได้หมดพี่น้อง โอ้
อันไม่ต้องเดินให้ลำบาก
เออไม่ต้องแบกเห็นไหมนี่ ได้อยู่
นี่นะ
สวยงามเลยพี่น้อง
จะไหวหรือเปล่าดูท่าทาง ไปได้อยู่แล้ว ไปแล้วบอกว่า ยังไงเนี่ยพี่บ่าว
มีทางอยู่บ่หัวหน้า
เราต้องได้
ไปทางใดละบัดนี่บ่แม่นสิได้แบกบ่
ทำ ฮะ ทำทางใหม่ซะเออ
อ้าวตอนนี้หาทางแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็ซ่อมให้เข้าใหม่
พี่บ่าวไม่
ไอซี
<laughs> ถ่ายเลยวะ
ไปไปเลยไอซีทุกท่าน
เออ
โอ้ จะไหวเหรอ
โอ้โหโอ้โห สบายสบายแค่นี้นะ ชิวๆนั่นโอ้โห
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ทุลักทุเลไม่ไม่ไม่ลูกพี่เดี๋ยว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 
ไม่รอผม ตายแล้ว
เออเอา โอ้โห
อ้าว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 
โอ้ยเฮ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 ้ย
ไหวเปล่า
โอ้ได้ได้ได้สบายเอ้ย
โอ้ โหตีตีลัง้กาพี่น้อง
โอ โอ้พี่บ่าวเฮาสุดยอดเลย พาแบบลุยสมบุกสมบันขนาดพี่น้องโอ้
นี้เลย
ถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วพี่น้องโน่นนะครับจุดที่เราจะ
จุดหมายเรามาถึงแล้วอู้
เอาโลนแล้วก็มี
อ้าวลนแล้วตัวหนึ่งนะ
โน่นสองล่วงสามอันล่วงแล้วเอา
อ่ะสองสามแล้ว
ไม่เป็นไรถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้ว
โอ้
อ่าโอ้
ลื่นลื่นลื่น
เอาพอแล้วล่ะหัวหน้า พอแล้ว
อ่าให้ถึง
มันจะเข้าล้อเจ้านะพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเออ
พอ
เออเออพอแล้วเดี๋ยวดึงเอา
พอแล้ว
ไปวันนี้ได้ป่ะ
เอาไปอีกหน่อยนึงก็ได้อะ
เอาเอาเอา เอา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  ลูกพี่ลูกพี่โอ้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเอา
เอาเข้าไป
เอาเอา
เอา
พอ
ไปอีกดีไหม
พอแล้วนะ เอาถึงแล้วพี่น้อง
เฮ้ยปลา
นี่ครับพี่น้องคน
สังเกตดูว่าน้ำ
จุดคนไม้ลงเนาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วจึง
กำลังจะล้นนะ
มาเฮ็ดอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ขน
เออ
นี่อีกไม่นานน้ำมันก็จะมาถึงตรงนี้นะ
ไม้ลงก่อนนะครับ
เอฟ ซี
ฝนตกใครเดียวกันถึงแล้วนี่
พอน้ำมันมาถึงตรงนี้มันก็จะล้นล้นออกแล้วมันก็จะเข้า
เดี๋ยว
กับดักปลาที่เรา
มีการวางแผนให้ชมว่าทำยังไงไง
นี่
รับรองว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอน
อ่ะไปเดี๋ยวเราจะขนไม้ลงนะท่านผู้ชม
ทึ่ง อืมนะครับผม เราทำงานทีมงาน ย่อยแย่
ขนไม้ลงก่อนนะท่านผู้ชม
ทีมงานคุณภาพ
บุบุ
โอ้มุมนี้สวยนะอยู่ข้างบนนะ
ฮะ
ใช่
ไหน
มุมนี้นะ
อ่าในคลิปนี้ปลาประมาณยี่สิบคลิปยังมากมาที
อ่ะพี่น้องทุกท่านตอนนี้คนไม้ลงเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อค่อย
ครับผมครับ ครับ
ติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
เอ่อต้องติดตามนี้เนาะดูๆนะ ว่าผลงานออกมาจะเป็นยังไงนะครับผมรับรองว่า